สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องฟาร์มข้าวปุ้น Channel นะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดนะตื่นแต่เช้านิดนึง เพื่อที่ออกไปฟาร์มนะครับบ่ได้ไปหลายมื้อแล้ว ตื่นมาก็ขับรถมาตลาดว่าจะแวะซื้ออาหารปลานะครับโชคร้ายตื่นแต่เช้าโพดโพร้านนะขายอาหารบ่ทันเปิดนะครับนะครับฟ้าวเลยนะครับ การเดินทางจากบ้านนะครับ ไปฟาร์มก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะถ้ารถบ่ติดนะครับนะนี่นี่ถึงปากทางแล้วครับใช้เวลาเดินทางบ่โดนนะครับ นี่เลี้ยวเข้าทางเข้าฟาร์มแล้ว ซึ่งทางเข้าฟาร์มอาจจะจั่งภาพที่เห็นนี่แหละครับอาจจะมีขรุขระนิดนึงนะครับแฮ่งหน้าฝนก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่มันบ่ใช่ปัญหานะครับสำหรับการเดินทาง มาถึงแล้วนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยสลัวสเลเลยนะครับไปเราเข้าไปในฟาร์มกันนะครับนี่ทางเข้านะครับ มีเสียงนกเสียงกานะครับ อากาศโดยรวมกำลังดีเลยอากาศเย็นสบายนะครับ มีเสียงกา มีเสียงนกนะครับ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าบริเวณรอบๆพื้นที่ข้างๆนะครับ อันนี้จำก็จำมาเว้า <laughs> นะครับ เดี๋ยวสิพาชมนะครับ ว่าในฟาร์มในสวนผมมีอิหยังแหน่นี่นะครับ สภาพอากาศนะครับ เสียงกานะครับฮ้องนะครับ ธรรมชาติดีไปเอาเดี๋ยวพาไปชมกันว่ามีหยังแหน่นะครับ ในฟาร์มของผมนี่ก็สิมีบ่ออยู่ประมาณสามบ่อกับหนึ่งตาแหกนานะครับ การเลี้ยงนะครับ ยังบ่ชัดเจนนะยังบ่ได้เป็นแบบรูปแบบที่ชัดเจนคือคือเลี้ยง คือทดลองเลี้ยงอยู่ณตอนนี้นะครับนะครับ นี่ อันนี้เป็นบ่อที่สองนะครับนะครับบ่อยาวทางเข้ามาที่เห็นตอนแรกนะครับ นี่นะนี่เป็นศาลานะครับสร้างไว้นะครับพักผ่อนอ่านะอ่ามาชมบ่อแรกกันเลยนะครับบ่อนี้นะครับจะเป็นบ่อปลาดุก ซึ่งผมแยกเลี้ยงออกจากบ่ออื่นนะครับ เพราะว่าปลาดุกเป็นปลาที่กินหนักมาก กินเยอะนะครับ นี่เห็นบ่กำลังสวยนะครับกำลังงามเลย โดยธรรมชาติของปลาดุกนะครับก็จะเปลี่ยนสีไปตามสภาพของน้ำนะครับ ถ้าน้ำขุ่นมันก็จะออกตัวขาวๆ มาเบิ่งต่อไปนะครับ บ่อต่อไป บ่อในนี่ก็คือจะเป็นปลากินพืชนะครับ จะเป็นปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียนนะครับ ที่มีแจมๆมาผมก็สิปล่อยปลากดคังไว้นะครับ ซึ่งปลากดคังมันต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตนะครับ ตามที่ศึกษามาคือเขาบอกว่ามันเป็นปีละโลนะครับ มันถึงจะโต โตได้ปีละโลนะครับ มาดูกัน ปลาตะเพียนนี่ผมไปซื้อมาจากกรมประมงนะครับ ค่อนข้างที่จะมีราคาถูกนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ เป็นปลากินพืชนะ มันจะกินทุกอย่างที่เป็นพืช หญ้าเน่าอย่างนี้ เวลาตัดหญ้าผมก็สิโยนลงไปให้มันกิน ผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ผมจะบ่ค่อยเน้นหัวอาหาร แล้วก็จะมีอาหารพวกแหนนะครับ แหนผมจะไปช้อนอยู่ข้างคลองมา คลองข้างหลังฟาร์มนี่ จะมี มีคลองอยู่นะครับ มันเป็นสิ่งที่ปลาตะเพียนชอบมาก ผมช้อนมาทีละถังนะครับ มันทิ้งลงแป๊บเดียวหมดนะครับ พวกนี้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ถ้ากินอาหารพวกนี้นะครับ เขาก็มีอาหารหัวอาหารเสริมไปนิดๆหน่อยๆไปนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ มาเบิ่งกัน อันนี้สิเป็นบ่อยาวที่ผมปล่อยปลาไว้คือกันนะครับ ซึ่งบ่อนี้นะครับ มันจะเป็นบ่อปลารวมนะครับ ผมจะปล่อยปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียนนะครับ อ่า ปลาดุกก็มีนะครับ ที่สำคัญก็คือปลาแพด หรือปลาหมอเนี่ยครับ หมอชุมพร หมอใบโพธิ์ หมอยักษ์นี่แหละครับ ซึ่งผมไปเอามาจากกรมประมงนะครับ ผมจะปล่อยรวมๆไว้ เพื่อทดลอง เพื่อศึกษาหลายๆอย่างนะครับ ที่เราบ่รู้และเราอยากรู้นะครับ และก็เป็นแหล่งอาหารไว้สำหรับต้อนรับพี่ๆน้องๆ ไผสิมาเพื่อนฝูงมานะครับ คือเราก็มีอาหารต้อนรับ บ่ต้องไปซื้อไปหามานะครับ ไผอยากมาก็มา อยากกินก็มา ตกเบ็ดมา หว่านแหนะครับ นี่มีบัวพร้อม <coughs> บัวนี่ผมเอามาหว่านไว้นะ ผมซื้อเหง้ามันมาแล้วผมก็มาโยนโยนโยนถิ่มไว้นะครับ ขึ้นมาอย่างสวยงามเลย ได้กินดอกมันแล้วนะครับ สายบัวนะครับ ได้ขายพร้อมนะครับ มีคนมาถามซื้อนะครับ นี่ ต่อไปมาเบิ่งไร่นาผมหรือตะแหกนาที่ผมบอกไว้นะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าสิหว่านข้าวนะ หว่านบ่ทัน น้ำมาก่อนนะครับ น้ำมาก่อนก็เลยได้ปล่อยปลาเลยนะครับ นี่มาเบิ่ง กะว่าสิเลี้ยงปลาในนาข้าวว่าซั่น บ่ทันเลยนะครับ ก็เลยซื้อปลามาปล่อย ปลาที่ปล่อยไว้ก็พวกปลาดุกนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียนพวกนี้แหละครับ และที่
ไปเบิ่งกันพี่น้อง
สำคัญเลยที่ผมอยากทดลองเลี้ยงก็คือผมปล่อยปลากดคังไว้อยู่ในนี้นำนะครับ เป็นการทดลองการศึกษานะครับ หลายๆอย่าง ถ้ามันโอเคนะครับ เราก็ <coughs> ค่อยว่ากันในปีหน้านะครับ นี่เห็นบ่ เลี้ยงแบบนี้นะครับ ปลาดุกโตเร็วและก็สวยนะครับ โดยเฉพาะปลาตะเพียนเนี่ยโตเร็วมากนะครับ สังเกตเบิ่งเห็นปลาดุกบ่ครับ นะ มันสิออกตัวดำๆนะครับ คือน้ำมันใส น้ำมันก็เลยเฮ็ดให้สีของปลาปลาดุกเนี่ย มันเปลี่ยนไปตามสภาพของน้ำ ซึ่งบ่อแรกเนี่ย สังเกตได้ว่ามันน้ำขุ่นมันสิออกตัวเหลืองๆขาวๆนะครับ นี่ อันนี้คือธรรมชาติของปลาดุกนะครับ เลี้ยงในนาข้าว ปีหน้าจั่งสิมีข้าว ปีนี้เลี้ยงแต่ปลาไปก่อนนะครับ นะ เป็นการทดลองแล้วก็ศึกษานะครับ เพื่อเราให้นำไปปรับปรุงหรือแก้ไขในปีปี อ่า ในปีต่อไปนะครับ นี่ นี่น้ำใสกิ้งเลยนะครับ นี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในนาข้าวตัวนี้ผมเฮ็ดคอนโดปลาไว้ เห็นบ่ครับ น่ะ จะเป็นเฟืองกองกองไว้ ผมก็เอาขี้งัวเอาหยังมาใส่ไว้นะครับ นี่ เป็นอาหารปลาไปในโตเลยนะครับ ข้างๆผมก็ปลูกต้นไม้นะครับ พวกยางนา พวกตะเคียนไว้นะครับ นี่นี่ยางนาผมบ่นี่กำลังสวยเลย เอาเชื้อเห็ดมาบ่รู้ว่าสิเกิดบ่นะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ นี่แดดออกแล้ว แสงแดดออกมาแล้วนะครับ นี่ต้นมะพร้าวกำลังสวยเลย มะพร้าวหอมเตี้ยนะครับ นี่ให้เบิ่งพาชม ต้นมะพร้าวกำลังงาม นี่ในสวนมีโซลาร์เซลล์นะครับ ติดไว้เกือบทุกจุดนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันใกล้ป่าเนาะ พวกสัตว์มีพิษนะครับ อาจจะมี เฮาก็เวลากลางค่ำกลางคืนเฮาก็ติดไว้นะครับ พร้าวหอมเตี้ยนะครับ นี่เพิ่งฟื้นมานะครับ เกิดปัญหาคือเรื่องของ อ่า แมงหนามดำนะครับ มากินยอดใบอ่อนมันดูดน้ำเลี้ยงนะ เกิดเกือบตายนะครับ นี่เพิ่งผมก็ใส่ฟูราดานนะ ผสมน้ำแล้วก็เทนี่เพิ่งเขียวขึ้นมานะครับ นี่กำลังงามเลย อันนี้ได้ปีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ได้ปีหนึ่ง นี่ผมอยากกินหยังผมก็ปลูกนะครับนี่บักม่วงนะ พวกน้ำดอกไม้นะครับ เขียวเสวยนะครับปลูกไว้อยากกินหยังผมก็ปลูกทิ้งไว้แหละครับนี่ ปีหนึ่งนะครับกำลังสวยงามเลยนะครับ บักพร้าวนะครับน้ำหอมก็กำลังงามนะ ดูแลก็โดยการใส่เกลือนะครับนี่ ไปเบิ่งข้างหลังฟาร์มเฮาบาดนี้ มีหยังที่ผมปลูกไว้ก็มีบักหุ่งบักมี่นะครับ ไว้กินพอได้กินนี่ครับ อันนี้บักกอกน้ำครับปลูกไว้ได้ปีหนึ่งนะครับ ออกลูกดกมากนะครับออกทั้งปีเลยนะครับ การดูแลก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนี่แหละครับ ปุ๋ยขี้งัว อาจจะมีปุ๋ยเคมีแน่ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับใส่เข้าไป นะ ข้างๆกับปลูกชะองชะอมไว้นะครับไว้ได้กิน นะ มะขามนะครับ นี่ เห็นบ่ลูกน้อยๆนี่ออกเต็มเลยนะครับออกทั้งปีนะเก็บกินทั้งปีนะครับ ดกมากๆเลยนะครับ ก็มีบักขามนะครับ นี่วัยรุ่นชอบนะสายท่อมนะครับ อย่างงามเลยนะครับ ต้นใหญ่โตเร็วมากนะสูงเลยครับท่วมหัวแล้วนะ เกือบซ้ำเสาโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ประมาณสองเมตรกว่านะ บักกอกน้ำนะครับก็เอาลงไว้อีก ประมาณสี่หรือห้าต้นนะครับเพราะมันดูแลง่าย นะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับแต่ต้องดูแลเรื่องของแมงครับแมงนี่มันมากินใบ พวกนี้นะครับ เฮาก็รดน้ำพรวนดินธรรมดานี่ผมปลูกได้สามเดือนนะครับออกลูกแหละ นี่ต้นผักติ้วนะครับอยู่ข้างๆนี่แหละนี่ มาเบิ่งกัน นี่ต้นหนึ่งที่ผมลงไว้นะครับ อันนี้อยู่ข้างหลังนี่เห็นบ่ออกลูกน้อยๆเต็มเลยครับ เดี๋ยวจะไปหาซื้อปุ๋ยมาใส่ก่อนนี่ครับลงไว้ นี่บักพร้าวนะครับ ปลูกได้ประมาณสองปีนะครับต้นกำลังงามเลย ข้อกำลังใหญ่นะครับเป็นพร้าวน้ำหอมจากมันแพ้วนะครับ คือลองผิดลองถูกอยู่ เป็นปีนะครับ กว่าจะรู้ว่าเออเขาชอบแบบใดนะครับสำหรับบักพร้าวนะครับ หนึ่งเรื่องของน้ำนะครับ สองเรื่องของความเค็มนะครับ ก็ได้ไปซื้อเกลือนะ เกลือทะเลนะครับ มาใส่ สามก็คืออย่าให้พวกแมงหนามดำนะครับ มาเจาะยอดมัน พวกนี้กินน้ำเลี้ยงนะครับ เฮ็ดให้ใบแห้งใบเหี่ยวแล้วก็ตายไปนะครับ นี่กำลังงาม นี่วิวโดยรอบนะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวครับ ช่วงบ่ายนะครับ ฝนทื่นลงมาอย่างหนักเลยนะครับ เบิ่งให้เบิ่งสภาพ โอ้ แต่ว่าก็ช่วยให้อากาศเย็นขึ้นนะครับ เห็นบ่ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ ฝนตกลงมานะครับ ฝนตกกับสลับแดดออกนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับ นี่ ซอยเฮาบ่ต้องรดน้ำต้นไม้ครับ ไปหลายมื้อ นี่เห็นบ่นะครับ ฝนตก ใช้เวลาตกประมาณเกือบชั่วโมงกว่านะครับ พอฝนหยุดแล้วรู้สึกหิวข้าวนะครับ ก็มาหาอาหารล่ะ อาหารที่เฮาเลี้ยงไว้นี่นะครับ นี่ตกปลา เช็คไซส์ไว้ในตัวว่าปลาเฮาเลี้ยงไว้นี่มันขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่าสิได้ขนาดไหน แล้วปลาเฮาสิโตขนาดไหน นี่นะครับ ปลาตะเพียนนะครับ เป็นปลากินพืชนะ ฝนตกเสร็จนะครับ เขาล่มนะ เขาก็มาดึง ดึงกินเม็ดข้าว ดึงกินใบข้าวพวกนี้ นี่แหละเหตุผลเป็นอย่างเขาถึงเลี้ยงปลาตะเพียนไว้ในนาเขานะครับ เพราะเขาเป็นปลากินพืช เจริญเติบโตได้ดีนะครับ เห็นบ่ กองกินกองกินเลย นี่ผลงานของมื้อนี้ครับ เทิงปลาดุก เทิงปลานิลนะครับ ได้ฝีมือมื้อนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิลงเมนูการทำอาหารเกี่ยวกับปลาให้เบิ่งนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ